ครับ สวัสดีครับ อันนี้มาดู YANMAR นะครับ ตัวนี้เป็น YANMAR KE 20T นะครับ เป็น YANMAR ที่บริษัท YANMAR นำเข้ามาขายช่วงแรกๆนะครับ เป็นตัวมุดอ้อยนะครับ นี่ครับ คันนี้ body เดิมๆนะครับ นี่ครับ body เดิมๆแบบนี้เลย เพลาหลังเป็นเพลาสลักนะครับ เป็นเลื่อนได้ หุบได้ขยายได้ครับ ตอนนี้อยู่ประมาณ 95 เซนนะครับ ความกว้างตัวรถอยู่ประมาณ 95 เซน ตัวนี้เป็น 4 wheel ครับ ขับ 4 full time นะครับ เป็นพวงมาลัย power ครับ ตัวนี้ นี่ครับ ก็ body เดิมๆนะครับ เบาะเดิมนะครับ เบาะเดิมยังอยู่เลย นี่ เบาะเดิม ไม่ได้ทำใหม่ตัวนี้ PTO มี2รอบครับ อันนี้เกียร์หลัก เกียร์หลักจะเป็นอย่างนี้ 1 2 3 4 ช่องตัว H แบบนี้ครับ เกียร์หลักใส่คาไว้ได้ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเดินหน้าถอยหลัง คล้ายๆเกียร์ shuttle นะครับ แต่จะมี slow ในตัว ก็ถ้าเดินหน้าก็จะเป็นเลื่อนมาครั้งหนึ่งก็จะเป็น slow ครับ ถ้าเกียร์หลักใส่คาไว้2ก็เป็น low 2ครับ ถ้าเดินหน้ามาอีกทีหนึ่งก็จะเป็น high นี่ครับ เดินหน้าใช้งานง่ายนะครับ ก็อันนี้ถอยหลัง เกียร์ R เกียร์ถอยหลังนี่จะใช้แค่นี้ครับ เดินหน้าถอยหลังเวลาทำงาน แล้วก็มาตำแหน่งเกียร์ว่าง เกียร์หลักนี้ใส่คาไว้ได้ครับ ก็อันนี้ไฮดรอลิกด้านหลังขึ้นลง มีปรับวางช้าวางไวปกตินะครับ ชั่วโมงค่อนข้างน้อยนะครับคันนี้ นี่ครับ เพจเดิมสติกเกอร์เดิมอยู่ครบหมดนะครับ นี่ KE 20T นี่ครับ ก็บิดสวิตช์ไฟติดครบหมดนะครับ เป็นเครื่องไดเรกนะครับติดค่อนข้างง่าย นี่ดู PTO ครับ PTO ตัวนี้มี2รอบนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวรถมันจะเป็นผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับ ปั่นใช้งานปกติ ยางยังเป็นยางเดิมอยู่นะครับ นี่ ยังเป็น Made in Japan อยู่ เป็น Made in Japan ทั้ง4เส้นเลยนะครับ เป็นบิดโตนนะครับ เดิมๆอยู่เลย ยังคาตัวมาแบบนี้เดิมๆ PTO ใช้งานปกติ นี้ไฮดรอลิกด้านหลังครับ ขึ้นลงปกตินะครับนี่ครับ ขึ้นลงปกติ อันนี้ไฟส่องท้ายนะครับ จะมีสวิตช์นี่ครับ ติดแล้วนะครับ เป็นเหมือนไฟหรี่อะครับ นี่ไฟหรี่ ติดแล้ว นี้ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวติดนะครับ แต่ดังนะครับนี่เกียร์วัดรอบอะไรขึ้นครบนะครับ นี่ครับ หน้าจอเรือนไมล์ขึ้นครบตัวนี้ก็ปิดเปิดไฟหลัง นี่ครับไฟติดครบนะ แล้วก็ไฟมุมเลี้ยวนะครับตัวนี้ นี่ กดลงไปไฟมุมแบบนี้ครับจะเห็นด้านเลี้ยวด้านข้างครับ รุ่นนี้มีไฟมุมเลี้ยวนะครับ YANMAR ชอบมีนะครับมีทุกรุ่นครับ มีไฟหน้า ไฟหน้าติดครบครับ ไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ นี่เครื่องยนต์ก็เดิมๆเลย เป็นตัวหนีบล็อกนะครับ นี่ครับ เครื่องค่อนข้างดีนะครับ เครื่องค่อนข้างดีเลยตัวนี้ ใครหาไปมุดร่องอ้อยนะครับร่องอ้อยร่องมันนะครับ ความกว้างไม่เกินเมตรนะครับนี่ตัวนี้เลย ตัวนี้มีกระปุกพักน้ำนะครับนี่น้ำก็ปกตินะครับ ปกติเลย ตัวท่อพักครับ ลูกคอครับก็ยังไม่ตึกเท่าไหร่นะครับ เป็นพวงมาลัย power เป็นกระบอกนะครับ นี่เบานะครับค่อนข้างเบาเลย เบาเลยนี่รถจอดอยู่กับที่นะ นี่ครับ นี่ครับ ดับก็ดับที่สวิตช์นะครับ ดับที่สวิตช์ได้เลยนี่ครับ ตัวนี้มีโครงกันอ้อยมานะครับนี่ อันนี้กันริมนะครับมีประตูซ้ายขวา โครงนี่ครับ โครงมีครบนะครับ นี่ จับรูโครง ตัวนี้หน้าหลังนะครับนี่ ตำแหน่งจับโครงกันอ้อย นี่ครับ เดี๋ยวด้านใดหาใช้งานอยู่นะครับรถมุดร่องอ้อยนะครับ ร่องอ้อยร่องมันเหลือไปตัดหญ้าในสวนนะครับ ใส่ขนาด80เซนครับกำลังพอดีครับตัวนี้ความกว้างตัวรถอยู่ประมาณ96เซนนะครับ95 96อยู่ประมาณนี้นะครับตอนนี้ ล้อหลังจะขยับได้นะครับเป็นเพลาสลักขยับได้ให้แคบให้กว้างได้ นี่ครับ มีเป็นชุดโครงกันอ้อยแบบนี้ มีประตู ประตูก็ใส่ได้ถอดได้นะครับ ก็มีโครงกันต้นอ้อยได้ เผื่อใครเอาไปมุดร่องอ้อยได้ครับ ก็คันนี้ ราคาตัวเปล่านะครับ อยู่ที่ 98,000 บาท ไม่ไกลจะส่งให้ครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม สนใจก็ติดต่อสอบถามมาครับ 0632429745 ครับ เป็นเบอร์โทรและเป็น ID Line นี่ครับ ได้มาแค่นี้ครับ เป็นสมุดประกัน เราออกใหม่มานะครับ น่าจะหลายปีแล้วแหละ แต่รถก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ผลิตจากญี่ปุ่นนะครับคันนี้ นี่ครับ เป็น YANMAR ตัวแรกครับ ก็ผลิตจากญี่ปุ่น ครับ แบบนี้เลย ครับเผื่อท่านใดหาใช้งานรถสเปคประมาณนี้ครับ ติดต่อสอบถามมาครับ 0632429745 ครับ เป็นเบอร์โทรและเป็น ID Line มาดูตัวจริงได้ครับ แถวสี่แยกไฟแดงซอย 2 ครับอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี นี่ครับ รถตัวเล็กๆ หาเป็นพวงมาลัย power นี่หายากนะครับ ก็ตัวนี้เป็น KE 20 แรงนะครับ เป็นพวงมาลัย power 4 wheel นะครับ เผื่อท่านใดเอาไปใช้ฉีดยา ในร่องอ้อย ใส่ปุ๋ยในร่องอ้อยครับ อ้อยสูงก็เข้าได้ครับ ลองคำนวณร่องดูนะครับ ความกว้างตัวรถอยู่ประมาณ 96 เซนนะครับ นี่ครับ เดิมๆแบบนี้เลย สีเดิมนะครับอันนี้ จะมีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ก็โดยรวมก็ สภาพก็ยังดีอยู่นะครับใช้งานได้ปกติครับ ราคาที่ผมแจ้งไม่ไกลจะส่งให้ครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม 98,000 บาท สนใจติดต่อสอบถามมาครับ 0632429745 ครับ เป็นเบอร์โทรและเป็น ID Line มีโครงกันอ้อยให้ครบนะครับ แบบนู้น มีประตูซ้ายขวา เปิดปิดได้ ครับ ฝากไว้ด้วยครับ KE 20เป็น YANMAR นะครับ 20 แรง 3 สูบครับ พวงมาลัย power ขอบคุณครับ สวัสดีครับ